สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะก็มาเจอกับคุณครูหวานนะคะ กับช่วงใบงานแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด 3 วิชาเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆค่ะก่อนอื่นนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวิชาแรกนะคะ จะให้เด็กๆได้ทำอะไรกันนะคะ วิชาแรกนะคะ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมากันหรือยังคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดตามคุณครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ เอ๊ะเป็นตัวพยัญชนะอะไรคะฉอฉิงนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับฉอฉิงนะคะ แล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ระบายสีรูปภาพให้คุณครูหวานด้วยนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ เขียนชื่อตนเอง แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ วิชาที่2นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะ จะมีรูปภาพเด็กอยู่นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ประโยคคำศัพท์อยู่นะคะ เกี่ยวกับคำทักทายค่ะเด็กๆคะอย่างเช่นนี่นะคะ ช่องนี้นะคะ อ่านว่า hello hi อย่างนี้เลยนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ส่วนช่องอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นคำทักทายนะคะ อย่าง good morning good afternoon แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อตนเอง แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้ดูด้วยนะคะ วิชาสุดท้ายนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ สิ่งของอยู่ต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ระบายสีค่ะ ตามความยาวของสิ่งของแบบนี้เลยนะคะ อย่างเช่น ข้อนี้ค่ะ อะไรคะ ดินสอนั่นเองค่ะ ดินสอยาวกี่ช่องคะ3ช่องใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้สีไม้นะคะ ระบายช่อง 3 ช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองนับช่องดูค่ะว่ามีช่องกี่อันที่เด็กๆระบายสีนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปเติมตรงด้านหลังด้วยนะคะ เขียนตัวเลขเติมด้วยนะคะ แล้วก็ข้ออื่นก็ลองทำดูนะคะ นับความยาวช่องนะคะ ว่าสิ่งของชิ้นไหนเนี่ยยาวนะคะเด็กๆคะแล้วก็อย่าลืมค่ะ ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ตรงด้านล่างเขียนชื่อตนเอง ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมใบงานแบบฝึกหัดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนใบงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวานก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ